มีสิ่งที่หลายคนเนี่ยนะคะก็เฝ้ารอดูเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นกับทองคำรวมไปถึงทองคำที่สหรัฐจริงๆเนี่ยค่ะเป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยว่าทองคำนั้นยังมีอยู่ไหมและทองคำจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหนี้และเศรษฐกิจของสหรัฐได้ไหมคะ
ครับ ครับ อืม อืม ถ้าถ้าทองคำสหรัฐมีเขาก็คงให้โดนัลด์ทรัมป์เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ เพราะว่าทรัมป์ก็บอกว่าจะตรวจสอบนี่ก็ผ่านมาปีกว่า ก็ยังไม่เห็นมีการตรวจสอบอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาทองคำผมมองว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้น เพิ่งจะเริ่มขึ้นกับสิ่งที่โลกกำลังเผชิญ ความไม่แน่นอนบนบนระบบ Debt Spiral คือช่วง Late Cycle ของ Debt นะฮะของของตราสารหนี้ที่ถูกขับดันโดยสหรัฐอเมริกา แล้วทั้งโลกก็ผูกกับสหรัฐอเมริกาหมด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าฝั่งของบริกเองเนี่ยพยายามออกอย่างเช่นในรัสเซียกับจีนเนี่ยได้ออก Panda Bond ซึ่งกันและกันนะฮะรัสเซียสามารถมากู้ของจีนได้ แล้วก็ convert เงินกลางโดยที่ไม่ผ่าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ทำระบบการชำระเงินที่ไม่ผ่านระบบ SWIFT นะฮะเพื่อจะให้ประเทศที่ร่ำรวยต้องใช้คำว่าร่ำรวยนะฮะอย่างอิหร่านอย่างอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นประเทศที่ขายน้ำมันได้แต่ใช้เงินที่ไหนไม่ได้ในโลกเนี่ยได้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รัสเซียก็จะต้องแทนที่จะต้องพึ่งพาโลกตะวันตก ก็ตอนนี้ก็ส่งออกมาทางโลกตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะฮะเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่หลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดความรุนแรงระดับ อ่า economic แล้วก็เรื่องของอ่า World War Three เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่ที่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งซึ่งผมเตือนมาตลอดเวลาก็คือเรื่องของสงครามกลางเมืองจากความอดอยากนะฮะเพราะว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงในระบบเนี่ยคือครั้งนี้มันไม่ใช่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของระบบโลกนะฮะถ้าเรามองแค่ว่ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราจะตีโจทย์ทั้งหมดเนี่ยไม่ออกแล้วเราก็จะมองหาข้อมูลรายวันแต่ถ้าเราเข้าใจว่านี่มันคือการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางระบบของโลกใหม่ก็คือเข้าสู่ระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order ใหม่ที่ไม่มีสหรัฐเป็นตัวนำเหมือนเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราจะมองเห็นภาพตรงนี้มากกว่าแล้วก็การที่จะต้อง มีอยู่ สาม ส่วนที่จะต้องขับดันก็คือช่วงของ debt spiral ก็คือ rate rate ช่วงสุดท้ายของกรณีของการก่อหนี้นะฮะโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งซึ่ง จี ดี พี มันไม่สามารถมา support เรื่องของหนี้ได้แล้ว อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง เลยก็คือเรื่องของศักยภาพทางการทหารหรือหรือการใช้ ศักยภาพทางกองทัพเพื่อที่จะค้ำยันเศรษฐกิจ แล้วก็ให้คนเชื่อฟัง ซึ่งขณะนี้เองเนี่ย คุณทรัมป์ก็พลาดนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของกองทัพเนี่ยด้วยการที่ทำให้เกิดสงครามที่เกิดขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเกิด tariff เราเราก็จะเห็นภาพชัดเจนนะฮะในการประชุมที่ประเทศจีนที่ผ่านมานะฮะที่โมดีซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้มีความชอบนะครับในประเทศจีนนะครับมากเท่าไหร่ในกระทั่งที่สุดเนี่ยโมดีก็ต้องไปและเห็นการจับมือของปูตินโมดีแล้วก็สีจิ้นผิงนะฮะเป็นภาพที่คุยกัน ซึ่งอันนั้นบาดใจมาก แล้วตรงนี้แหละมันก็เลยจะกลายเป็นว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะดันความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่อง global politics มากยิ่งขึ้น และอีกตัวหนึ่งที่ดันได้ ได้ที่จะทำให้โลกไปสู่ระเบียบโลกใหม่นะฮะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของจีนเนี่ยหลายๆส่วนได้ล้ำหน้ากว่าสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับแล้วก็เขาก็จะเป็นผู้นำโลกใหม่ในเรื่องของโลกของเทคโนโลยีครับ
ย้อนกลับมาที่ทองคำนะคะ อาจารย์คะ เมื่อสักครู่อาจารย์คิดว่าทองคำของสหรัฐเนี่ยไม่มีอยู่จริงเหรอคะ
ก็ ถ้าหากมีอยู่จริงเนี่ยก็คาดการณ์ว่าทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็คงจะต้องเปิดให้โลกเห็นนะครับ แต่ตอนนี้มันก็มีคำถามว่าทำไมไม่ไม่ยอมเปิดให้โลกเห็น แล้วใครขอคืนก็ไม่ให้คืน อันนี้ก็ก็เป็นปัญหาใหญ่นะฮะของคำบ้านเราก็อยู่ของเขาเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะฮะว่าทั้งเยอรมันทั้งอะไรเนี่ยขอคืนก็ไม่ให้คืน
อืม
อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ถูกตั้งคำถามเยอะครับ
ค่ะ แล้วทองคำหายไปไหนคะ
อ่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเก็บมาหลายสิบปีแล้ว
อืม แล้วอาจารย์คิดว่าทองคำก็อยู่ในช่วงของขาขึ้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะ จะมีทฤษฎีไหนคะที่เป็นการคาดการณ์ราคาได้ไหมคะ
ครับ คาดการณ์ราคาเนี่ยตอบไม่ได้มันอยู่ที่ความรุนแรงของของการเกิดระเบิดของ late debt cycle เนี่ยนะฮะว่าว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน ดังนั้นในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยทองคำมันก็จะเป็นอะไรที่ทั่วโลกให้การยอมรับเหมือนกันนะฮะเราก็สามารถที่จะไปป้องกันค่าเงินของตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ทั่วโลกยอมรับ เพราะฉะนั้นธนาคารกลางทั่วโลกก็พยายามที่จะเปลี่ยนจากการถือ ยู เอส ดอลลาร์มาถือทองคำนะครับแล้วก็จะเพิ่มในอัตราที่เป็น
ค่ะ
speed มากยิ่งขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าทองคำณปัจจุบันของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามพันหกร้อย เหรียญสหรัฐ
ครับ
ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการขึ้นใหญ่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับถ้าจะเทียบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ในอีก
ค่ะ
สองถึงห้า ปีจากนี้ไป
ค่ะ
ครับ
ทองคำจะมาแทนที่ สินทรัพย์อื่นๆเลยไหมคะ แล้วอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับบิตคอยน์ทองคำกับบิตคอยน์อันไหนเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะเป็นผู้ชนะในอนาคตคะ
อืม มันแยกกันชัดเจนนะฮะ ทองคำมันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับ นะครับ โดยเฉพาะพวกธนาคารกลางต่างๆ แต่บิตคอยน์มันเพิ่งเริ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สินทรัพย์หลักก็คงไม่ได้มีอะไรเป็นสินทรัพย์หลัก เพราะว่าทองคำก็จะเป็นช่วงที่ขึ้นในช่วงของการเปลี่ยนผ่านโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ พอหลังจากยุคทองคำในช่วง สี่ห้า ปีนี้ไปแล้วในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันก็จะกลับมายุคของหุ้นนะฮะที่จะเข้าไปสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่าเราจะผ่านยุคจาก digital age เนี่ยก็คือยุคนี้ที่พวกเราอยู่เนี่ยคือยุคดิจิตอลเนี่ยไปสู่ยุคควอนตัมนะฮะแล้วก็ควอนตัมเนี่ยจะถูกขับดันด้วย หกจี ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ new era ของเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็มีบริษัทจำนวนมากที่ปัจจุบันยังเป็น private อยู่ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นที่เขาจะต้องเรียกว่าไม่ใช่ Giant Tech อ่ะมันจะกลายเป็น Mega Trillion Company นะฮะที่จะเกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าเป็น private company อยู่นะครับส่วน Bitcoin เนี่ย ในทั่วโลกเขายังตั้งว่าเป็นเรื่องของ alternative investment นะฮะ alternative assets คือเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับดังนั้นเราถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นสินทรัพย์ทางเลือกทางหนึ่งเราเราก็จะเข้าใจแต่ถ้าเราเป็น currency เราก็จะสับสนว่าเฮ้ยมันคือจะเป็น currency ได้ยังไง
อืม
อันที่หนึ่งเลยเราก็ลองดูซิว่า ถ้าเราลงบัญชี ถ้าเราถือ Bitcoin แล้วเราลงบัญชีในบริษัทนะฮะบริษัทก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลง Bitcoin เป็น cash ใช่ไหมฮะยังถูกลงเป็น investment อยู่นะครับดังนั้นถ้าตราบใดก็ตามที่ Bitcoin ยังถูกลงเป็น investment อยู่ในบัญชี มันก็ไม่ได้มาเป็นเป็น cash แล้วประเด็นที่ สอง ถ้า cash จริงๆเนี่ยนะครับเป็นเงินแล้วมันเหวี่ยงขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆว่าเอาแค่ บาทกับ ยู เอส เนี่ยจาก สามสิบหก มา สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันเกิดกระทบแค่ไหน แต่ถ้าเกิดมันเหวี่ยงขึ้นลงทีหนึ่งมัน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ Bitcoin วิ่งเนี่ยนะครับเราเราจะกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงมากนะฮะในการทำการค้า เพราะฉะนั้นเราถ้าเรานิยามว่าเป็น alternative investment asset เนี่ยมันก็โอเค เราก็สามารถที่จะลงทุนกับมันในในรูปแบบ investment ไป แล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดการเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ แต่ว่าสัดส่วนของทองคำในการสะสมของทางธนาคารกลางทั่วโลกก็จะเพิ่มขึ้นในอนาคต
อืม
และเทรนด์ขาขึ้นกำลังชัดเจนขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ทองคำจะมาแทนที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้เลยไหม ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะเสื่อมค่าเลยไหมคะ
ทองคำไม่ไม่มีโอกาสมาแทนค่าเงิน ทองคำมันแค่เป็น asset backed security แค่นั้นเองนะฮะเอาไป back ค่าเงิน ซึ่งในค่าเงินมันก็ต้องมีกฎหมาย แล้วก็มี สภาพเศรษฐกิจความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจประเทศนั้นหนุนหลังค่าเงินอยู่อีกใช่ไหมครับเพราะว่าเงินทั้งโลกมันเกิดจากการก่อหนี้ทั้งนั้นนะฮะเพราะงั้นการจะพิมพ์เงินได้คุณต้องก่อหนี้ได้
ค่ะ
หรือว่าคุณมีดุลการค้าที่มากกว่านะฮะเราก็สามารถที่จะพิมพ์เงินได้ แต่มันจะเป็นอย่างแรกซะมากกว่า ดังนั้นโอกาสที่ทองคำจะเข้ามาแทนเนี่ยมันไม่มีทาง
ค่ะ
แต่ดอลลาร์จะหายไปจากโลกหรือเสื่อมค่าไหมก็ไม่มีทางอีกแหละ มันก็จะเหมือนกับเงินเงินของอังกฤษเงินปอนด์น่ะซึ่งช่วงศตวรรษที่ สิบแปด นะฮะอังกฤษก็เป็นมหาอำนาจแบบที่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเนี่ยร้อยกว่าปีค่าเงินปอนด์นะฮะแต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาอังกฤษก็เสื่อมตัวเองลง แต่ค่าเงินปอนด์ก็ยังอยู่นะฮะมันก็จะลดบทบาทของตัวเองลงไป ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของ global politics ที่เกิดเป็น multipolar system เกิดขึ้นนะครับ ตลาดไทยผมผมมองว่าประเทศไทยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอะไม่ไม่โตแล้วก็ไม่ตาย แต่ว่าไม่มีใครที่จะมาดัน ในช่วง สองสาม ปีนี้ประเทศไทยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นการไปต่างประเทศเป็นทางเลือกนะฮะสินทรัพย์ทางเลือก alternative asset หรือทองคำยังเป็นทางเลือกที่สามารถ hedge ได้ทุกอย่าง แล้วพอวันหนึ่งที่ระเบียบโลกมันตกลงกันได้แล้ว เราก็ค่อย exit จากพวกนี้ไปลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นพวกใน quantum age นะฮะในยุคของควอนตัมถึงเวลานั้น ใจเย็นๆนะเวลาเราเป็นนักลงทุนเราไม่ต้องไปหากำไรทุกวัน เอาแค่รอบหนึ่งแล้วรอบใหญ่ๆนะส่วนใหญ่ลูกศิษย์ผมก็จะถือทองคำต้นทุนอยู่ประมาณสัก สองหมื่น บวกลบนะครับ ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ก็ได้รอบใหญ่ๆ เพื่อที่จะรอว่าวันหนึ่งจะ
ค่ะ
exit ไปสู่ยุคของควอนตัมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สองหมื่น บาทใช่ไหมคะ
สองหมื่นบาทฮะ
ค่ะ ซึ่งซึ่ง exit ในจุดนั้นเนี่ยจะไปถึงระดับแสนบาทไหมคะ
ผมมองว่าอาจจะถึง แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน เนี่ยมีความเป็นไปได้ เพราะว่าโลกอาจจะต้องผ่านยุคที่เรียกว่า high inflation หรือ hyper inflation จากการเสื่อมค่าของของ financial system เนี่ยในช่วงจากนี้ไป นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมดอกเบี้ยมันจะต้องเป็นขาขึ้นนะครับ
แล้วอะไรที่จะเป็นปัจจัยให้ทองคำเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ในรอบนี้คะ
อืมการที่ดอลลาร์จะหลุดจากอำนาจที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกนะครับ ก็คือ <coughs> ธนาคารกลางทั่วโลกแล้วก็น่าจะรวมพวก ultra wealth ในโลกด้วยนะฮะที่จะต้องเข้ามาถือทองคำซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็คือตอนที่ ลอร์ดรอธชายเนี่ยได้เข้าไปซื้อ Newmont Mining Barrick Gold แทนที่เขาจะถือทองคำนะครับคุณธนวัลเขาไปซื้อเหมืองทองคำเลย หมายความว่า reserve ทองคำทั้งเหมืองเนี่ยเป็นของเขานะครับแล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีการ merge จากพวก Family ใหญ่ ๆ ในการเข้าไปถือทองคำดังนั้นกลุ่มนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำการ wealth transfer เนี่ยรอบนี้ยังไง แต่อย่างที่ผมเรียนว่าทองคำมันจะไม่ใช่อะไรที่จะมาแทน แต่ทองคำเนี่ยมันจะเป็นตัว back นะครับ asset back security ตัวของค่าเงินของในแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างของรัสเซียเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทุนสำรองของรัสเซียเป็นทองคำนะฮะ แล้วก็รัสเซียมีเหมืองอยู่ประมาณ ห้า เหมือง ซึ่งมี reserve ทองคำเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ตันต่อปีนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็ของคุณอับราฮัมโมวิชเนี่ยเจ้าของเชลซีในอดีตเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของเหมืองด้วยเนี่ย
ค่ะ
ค่าเงินรูเบิลเนี่ยยังสวิงเลย แต่ปัญหาของการสวิงของค่าเงินรูเบิลก็คือเรื่องจากเศรษฐกิจขึ้นลงของรัสเซียนะฮะแล้วก็เรื่องของการถูก sanction ดังนั้นมันมันจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเขามารวมกันไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเนี่ยถ้าหากเข้าไปถือทองคำด้วยนะฮะมันก็จะทำให้ตัวของทองคำเนี่ยมันมีกลับเขาเรียกว่ามี ราคาไม่ลงอ่ะลงไปเท่าไหร่ก็จะถูกกว้านซื้อนะครับ แล้วตอนนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งกองทุน ความมั่งคั่งของโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ exit ออกจากสินทรัพย์ที่เป็นสกุลดอลลาร์นะครับเขาก็ได้ขายพันธบัตรดอลลาร์บางส่วน ทีนี้มันไม่ได้แค่ธนาคารกลางอย่างเดียว
ค่ะ
มันจะเป็นกลุ่ม ultra wealth ทั่วโลกด้วยครับ
ค่ะ จุด exit ของทองคำสำหรับนักลงทุนที่เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งแสน ภายใต้ทฤษฎีอะไรคะ
ผมผมคิดว่าใน การที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดูจากอัตราเงินเฟ้อที่มันซ่อนเร้นอยู่ในนั้น ดังนั้นตัวตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยผมไม่ได้เชื่อหรอก เพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้ตัวทองคำเนี่ยที่ขึ้นจาก สามหมื่น บาทมาที่ ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยมันขึ้นเร็ว ในขณะที่ราคาทองคำขึ้นเร็วเนี่ยราคาอาหาร ราคาสินค้าคอน sumer เนี่ยก็ขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าเราซื้อของอยู่นะฮะโดยเฉพาะในอเมริกาหรือในบ้านเราหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้มันคือเงินเฟ้อที่แท้จริง เพราะพวกเราเนี่ยสามารถที่จะสัมผัสได้นะฮะกับความแพงตรงนี้ ดังนั้นตัวทองคำเองเนี่ยมันคือตัวที่ ไม่ใช่ทองคำมันเพิ่มขึ้น ไม่ได้ทองคำมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ purchasing power ของเงินที่จะมาซื้อทองคำมันลดลง ทองคำมันอยู่กับที่อ่ะ นะฮะมันอยู่กับที่ของมันอ่ะแต่ไอ้เงินที่อยู่ในทั่วโลกเนี่ยที่จะเป็น purchasing power หรืออำนาจการซื้อทองคำเนี่ยมันลดลง มันเลยทำให้ทองคำแพงขึ้น แล้วตัวที่ทองคำแพงขึ้นหลังจากนั้นมันก็ตามมาด้วยราคาอาหาร ราคาสินค้าคอน sumer แต่ในการคิดเงินเฟ้อมันจะมีตัวเลขอีก สองสาม ตัว ซึ่งบางทีมันติดลบใช่ไหมครับ มันก็เอามาลบกับตรงนี้ออก มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยดูไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ในในเนปาลเนี่ยเป็นตัวอย่างว่า เศรษฐกิจมันกระตุ้นไม่ได้นะครับ พอเศรษฐกิจกระตุ้นไม่ได้คนไม่มีงานทำสินค้าแพงเงินไม่มี มันก็เกิดจากความอดอยากอ่ะก็จึงเกิดความรุนแรงเกิดสงครามกลางเมืองนะครับ ซึ่งมันจำลองการเกิดของการเกิดปฏิวัติฝรั่งเศสนะฮะถ้าในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองก็เกิดการก่อตั้งพรรคบอลเชวิกเพื่อที่จะเปลี่ยนโครงสร้างนะฮะเกิดฮิตเลอร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความอดอยากตรงนี้ทั้งนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยมันมี purchasing power ลดลงนะฮะก็คือไปซื้อไปเทียบอันแรกเลยคือทองคำแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสินค้าอาหารนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่หยุดด้วยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ตามมาจากราคาทองคำนะครับ
ค่ะ แล้วทองคำหลังจากที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงระดับที่เป็นจุดออกใช่ไหมคะอาจตีเป็นบาทไทยประมาณสัก หนึ่งแสน บาทถูกไหมคะ
ตอนตอนนี้ตอบไม่ได้นะครับคุณธนวัลว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนแต่จุดที่ที่จะเป็นจุดที่
ค่ะ
ราคาทองคำจะไม่วิ่งแล้วก็คือวันที่ทั้งโลกมาตกลงกันเรื่องระเบียบโลกใหม่
อืม
เพราะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สามหลังจากสงครามเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยพอทุกอย่างมันจบลงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการตกลงระเบียบโลกและหลังตรงนั้นแหละมันคือจุด exit ซึ่งราคาเท่าไหร่ต้องไปดูวันนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอ่าจะไม่เกิดภาวะเหมือนฟองสบู่หรือราคาทองคำจะร่วงลงแรงกลับลงไปด้านล่างอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
วันนี้มันเป็นสภาวะของการที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนผ่านโครงสร้างระบบโลกนะครับแล้วก็ตัวที่ดันก็คือเรื่องของ
ค่ะ
Debt Spiral อเมริกา
ค่ะ
นะฮะช่วง late cycle ของ Debt แล้วอเมริกามันก็คือเข้าไปค้ำในค่าเงินทุกๆประเทศที่เป็นทุนสำรองนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้ค่าเงินในแต่ละประเทศเนี่ยสวิงแล้วก็ทำให้การหมุนเวียนเงินในโลกเนี่ยมันหมุนเงินหมุนเวียนลดลงด้วยอะครับ
ค่ะ แล้วแล้วจุดนั้นจะเกิดภาวะของการเกิดวิกฤตสินทรัพย์อะไรบางอย่างไหมคะ
น่าจะทุกอย่างเลย
ค่ะ ทุกอย่างคือ
เพราะว่าตัวดอกเบี้ยตัวเดียวเนี่ยมันจะดึงเรื่องของพันธบัตรนะครับแล้วพันธบัตรทั้งโลกถืออยู่ผ่านกองทุนต่างๆแล้วก็จะดึงเรื่องของค่าเงินเราจะเห็นใช่ไหมฮะว่าพอ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลงทองคำจะวิ่งในทางตรงกันข้ามทันทีนั่นก็คือหมายความว่าถ้าถ้า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันมีการปรับลงเท่าไหร่เนี่ยนะครับถูกเทขายมากเท่าไหร่ราคาทองคำก็ถูกปรับขึ้นมากเท่านั้นนะครับอันนี้มันมันเป็นตัวที่เห็นชัดๆนะฮะแล้วตัวเนี้ยตัวของพันธบัตรเนี่ยมันก็ไปถูกล็อกที่พันธบัตรสิบปีถ้าพันธบัตรสิบปีมีการแกว่งเนี่ยมันก็จะไปล็อกเรื่องของตัวตลาดหุ้นอเมริกา
ค่ะ
นะฮะที่มันจะต้องปรับตัวลงอย่างรวดเร็วคุณนวันพอจำได้ในช่วงของอ่าการเกิดไอ้อ่า pandemic ในช่วงของของโรคระบาดได้ใช่ไหมฮะที่ที่อยู่ๆตอนนั้นเนี่ยราคาพันธบัตรอเมริกามันปรับตัวอย่างรุนแรง แล้วตลาดหุ้นดาวโจนส์ลบไป พันห้าร้อย จุดอ่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าระบบ High Frequency Trade เนี่ยมันล็อกกันตรงนี้ไว้นะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วสินค้ามันเชื่อมโยงกันเป็นเป็น supply อ่ะแล้วก็พอเทขายในอเมริกา มันก็จะเทขายทั่วโลกพร้อมกันนะผ่านพวกระบบ อี ที เอฟ ที่เทรดอยู่ในอเมริกานะฮะพวกซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยตลาดมันก็ก็อย่างที่อเมริกาลบไป
ค่ะ
พันห้าร้อย จุด วันรุ่งขึ้นนิเคอิลบไปกี่พันจุดเนี่ยนะครับมันมันก็จะลิงก์กันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นในตัว multi asset เนี่ยทุกอย่างมันผูกกันไว้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งตัว cryptocurrency ด้วยก็ตาม
ค่ะ เมื่อถึงจุดนั้นแล้วเรา
นะครับ
move เงินไปใส่สินทรัพย์ที่เป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นในตลาดเงินแทนได้ไหมคะ
มีอยู่ตัวเดียวที่เข้าไปได้ก็คือพันธบัตรระยะสั้นไม่เกิน หนึ่ง ปีอะฮะเพราะว่ามันจะไม่ไม่ก่อให้เกิดการติดลบของการ
อืม
mark to market ราคา นะฮะถ้าถ้าถ้าเกิดดอกเบี้ยขาขึ้นเราลงพันธบัตรที่อายุเกิน
อืม
หนึ่ง ปีเราก็จะติดลบในเรื่องของ mark to market ราคาถูกไหมครับงั้นตัวที่จะ protect ได้ก็คือพันธบัตรรัฐบาล แต่ที่คำถามว่าแล้วรัฐบาลไหนล่ะ
อืม
นะฮะงั้นเราเราก็ต้องมองให้เห็นก่อนว่าเวลาที่มันเกิดวิกฤตมันก็เลวร้าย แต่ว่าคุณนวัน ไม่ไม่ทราบได้เห็นข่าวไหมว่าปีนี้ผลตอบแทน ตลาดหุ้นกรีซเนี่ยขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเคยบอกว่ากรีซจะล่มสลายกันไปแล้วใช่ไหมเมื่อสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วกรีซจะล่มสลายนู่นนี่นั่น แต่วันนี้พอมันปรับแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาปีนี้ปีเดียวเนี่ยนะฮะขึ้นมา ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่เกิด hyperinflation อย่างอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะที่ดอกเบี้ยอยู่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแพงกว่าดอกเบี้ย ดอกเบี้ยรายวันเขานะแพงกว่าดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบเนี่ยก็ตอนนี้ลงมาเหลือถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็เรามีแนวโน้มจะลดลงอีกเนี่ยตลาดหุ้นอาร์เจนตินาก็กลับ ดังนั้นคนที่เข้าไปซื้อพันธบัตรก็ได้สองเด้งนะฮะก็คือทั้งทั้ง bond yield curve ที่ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการลงของดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ดังนั้น ไม่มีการเติบโตที่จีรัง และไม่มีวิกฤตที่ถาวร เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วเราอย่าไปยึดติดกับความหวาดกลัวที่เห็น นะครับ
ค่ะ